สวัสดีค่ะ นิมเองค่ะ วันนี้นี่มีปล่อยรถ Terra นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า Terra เนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนเป็น PPV ที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Nissan TERRA นะคะ เครื่อง 2.3 เป็น VL นะคะ รุ่นนี้เป็นขับ 2 แล้วก็เป็นตัว twin turbo ค่ะเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดมาถึงกับผู้จัดการทีม A ของเรานะคะ คือพี่เบสนะคะ
นะครับผม ในส่วนของ Nissan TERRA เนี่ยนะครับจะมาพร้อมระบบของ กล้องมองหลังอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ Around View Monitor คือกล้องรอบคัน 360 องศานะฮะในใส่มาในรุ่นนี้เลยนะครับน้องเนมนะครับเดี๋ยวดูต่อ
อ๋อค่ะ แล้วดูโฉมหน้าตัว 2020 ตัวนี้นะคะ ได้มีการปรับแต่งให้ดูดุดันมากขึ้น กระจังหน้าเป็นตัว V-Motion นะคะ จะเป็นสีดำเป็น Glossy Black นะคะ จะเป็นความดำเงานะคะ แล้วก็ไฟจะมีด้านในก็จะเป็นทำให้เป็นสีดำให้ดู เข้มมากขึ้น ดูดุมากขึ้น ส่วนด้านล่างก็ทำมาให้มันดูเต็มมากขึ้นนะคะ แล้วมาดูด้านนี้นะคะ ส่วนล้อนะคะ ล้อจะเป็นแม็ก18 นะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก18 มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ด้านข้าง เป็นกระจกมองข้างมีตัวไฟเลี้ยว แล้วก็มีเป็นตัวกล้องติดมาด้วยนะคะ เป็นกล้องเป็นรอบคันนะคะ ถึงด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ย ก็เป็นมีเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัว เป็นเหมือนเป็นรังผึ้ง เป็นลายรังผึ้ง แล้วก็ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ โอเค ไม่มีปัญหาสำหรับสาวตัวเล็กอย่างนี้นะคะ เป็นไซส์มินิถึงได้ ด้านข้างในเนี่ยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีตัวนี้นิ่มแถมเป็นตัวถาดท้ายให้ ด้านล่างเนี่ยจริงๆมันเปิดได้ ตัวนี้ข้างในก็คือจะเป็น ตัวนี้จะเป็นพับได้นะคะ ที่นั่งตอนแถว 3 จะพับลงไปได้ จะราบเลย จุของได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ตอนปิดนะคะ ปิดประตูก็คือปิดได้ง่าย
หรือใช้แฮนด์ฟรีก็ได้กดตรงนี้
ได้เลย ไม่มีปัญหาในการดึงลงมานะคะ ไม่ต้องเสียแรงเยอะเท่าไหร่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเนี่ยก็มีตัวเป็นราวบันได ราวบันไดก็มีกันขอบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำกันขอบกันรอยนะคะ ก้าวขึ้นก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ จะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็ขึ้นได้ไม่มีปัญหาค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้ไฟฟ้า ส่วนด้านในเนี่ยก็ เป็นพวงมาลัย
Multifunction คืออะไร
มีใช่ค่ะ เป็น multifunction นะคะ มีปรับได้มี Cruise Control มีตัวปรับวิทยุ แล้วก็ใช้งานสั่งแบบ
แบบ
ใช้สั่งแบบเสียงได้ใช่ไหมคะอ่าฮะรับโทรศัพท์อะไรก็ผ่านตรงนี้เลย
ใช่
ด้านในเนี่ยจะเป็นจอ 8 นิ้ว อ่าฮะเป็นจอ 8 นิ้ว เดี๋ยวนิ่มลองสตาร์ทให้ดูนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในนะคะเป็นจอ 8 นิ้ว มากับ Nissan Connect นะคะอ่าฮะ Nissan Connect แล้วก็เราจะเชื่อมต่อ กับได้ทั้ง Android ทั้ง iPhone นะคะ แล้วก็เป็น Air เนี่ยเป็นปรับ 2 ฝั่งเลย เป็นควบคุม
เป็นแอร์ลักษณะแอร์ออโต้
อ่าฮะ เป็น Air Auto มีปรับได้แยก 2 ฝั่งซ้ายขวานะคะ แล้วก็
ยังไม่หมด ความสะดวกของ Terra เจ้า Terra เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ปกติถ้าเป็น แบรนด์อื่นหรือค่ายอื่นเนี่ย เราจะต้องลงไปกดเองหรือไปพับเอง
อ๋อใช่ใช่เบาะหลังใช่ไหมคะ
ใช่เบาะหลังแถว 2 ตอน 2 นะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวลองดูซูมดูด้านหลังหน่อยครับ ลองดูนะ ผมกดนะครับ ฝั่งนี้จะได้เห็นชัดเลย
ว้าว
เห็นไหมครับผมความสะดวกสบายของเจ้า Terra เนี่ย กดพับเองมันเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม
ใช่ ไม่ต้องลงไปเปิดเลยนะคะ
ใช่
ได้ง่ายๆเลย แล้วตัวนี้มีตัวอะไรบ้างคะ มีแอร์หลัง
ตัวนี้ อาจจะมีแอร์แถว 2 มีจอ
อ๋อมีแอร์แถวสองมีจอด้วย มีจอสำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะ
ติดมาให้นะครับ
มีจอ นี่เปิดลงมาได้เลย สุดยอดมาก เด็กๆ น้องๆ หนูๆ นั่งสบาย ไม่กวนพ่อแม่แน่นอน
อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับ
อ่าฮะ
ในเรื่องของกล้อง Around View นะตอนนี้คือทางประดับยนต์เขาติดกล้องตัวนี้มาให้เนาะกล้องบันทึก
อ๋อ
เป็นไงครับ
อ่า นี่เป็นด้านกล้องมองด้านหลัง
กล้องหลัง
โดยที่ถ้าเราขนของหรือว่าบรรทุกของจน ปิดด้านหลังมิดเลย แล้วถ้ารถคันอื่นเนี่ยเราไม่สามารถมองไปทางด้านหลังได้ เราจะมองข้างกระจกหลังไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยมีกล้องให้ เพราะฉะนั้นจะบรรทุกของเต็มหรือว่ามีอะไรบางด้านหลังนั่งกันเต็มเนี่ยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยมองด้านหลังได้ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ การใช้งานก็ง่ายเพียงแค่ดันเข้าดันออกนะครับดันออกเป็นกระจกเงาธรรมดา พอดันเข้าหาตัวก็จะเป็น
อ๋อค่ะ
กล้องมองหลังอัจฉริยะแล้ว
โอ้
นะครับ
ง่ายๆเลยนะคะ แล้วตัวเนี้ยเนี่ยกับสำหรับลูกค้าท่านนี้นี่คือนิมแถมเป็นกล้องบันทึกให้ด้วย
บันทึกภาพหน้าหลังเลยนะ
นะคะ โอ้สุดยอดเลย
โอเค นะครับไปดูความกว้างด้านหลังตอน 2 ดีกว่า
โอ้ใช่ค่ะ ตัว Terra เนี่ยนะคะมีจุดเด่นเรื่องที่นั่งตอน2มากเลยค่ะ ที่นั่งตอน2เนี่ยนะคะจะกว้างแล้วก็ตัว Legroom กับ headroom เนี่ยจะได้มาก ส่วนนีมเนี่ยจะเหลือเยอะมาก <laughs> เพราะนีมตัวเล็ก แต่ไม่ต้องห่วงอ่ะ พี่เบสสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยประมาณ175ครับ
175 ก็ยังเหลืออยู่นี่ว่า 180 เนี่ย
เนี่ยขา ช่วงขายังเหลืออยู่เลยนะครับ
ง่ายๆเลย ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย
แล้วสามารถปรับดึงเข้าดึงออกได้นะ
ใช่ ปรับดึงเข้าดึงออกได้ไม่ว่าจะตอนหลังจะขายาวจะหรือว่าจะขนของหรืออะไรเนี่ย ได้สบายเลย
สบายเลยครับเนี่ย
แล้วก็มีที่ปรับแอร์นะคะ คือปรับแอร์ได้หมด แอร์จะอยู่บน
เป็นแอร์ราวแอร์หลังคานะ
ใช่ เป็นแอร์หลังคา มีไฟให้ มีไฟให้ มีไฟเล็กๆให้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีแอร์ด้านล่างด้วย
แอร์แถวสอง
มีแอร์แถว 2 ด้านล่างด้วย มีทั้งบ้านด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ จบไปกับ ตัวแนะนำฟังก์ชันทั้งหลายแหล่ของเจ้า Terra ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อนิมได้เลยนะคะ ได้ทั้งทาง inbox แล้วก็ไลน์นะคะ
เพจชื่อเพจน้องเอม
ชื่อเพจคือนิสสันนะคะ ออกรถง่ายให้เราช่วยค่ะ หรือว่าจะมาที่นี่ก็ได้นะคะ นิสสันรุ่งเจริญบางนากม 21 ค่ะติด
ติดต่อที่น้องนีมทีม A1 นะครับ
ใช่ค่ะ นิมทีม
ในไลน์
A1 เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ดีค่ะ